เดี๋ยวครับเปิดกันแล้วนะครับผมนี่ ต้มยำ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ มีไข่เจียว ไข่เจียวราดข้าว ใส่ลงไปจวด เออหอมแล้วครับแอดกินเองเลยนะครับไข่เจียว พริกจวดโอ้โหสุดยอดเซียน เซียนหน้าดู โอเค โอ้ เมื่อคืนเป็นไงอย่าเพิ่งปิดถามความรู้สึกหน่อย ลิเวอร์พูลชนะด้วยเว้ยเยี่ยม วันนี้ไม่ใส่เสื้อมาวะ <laughs> โอ้โห โอ้ ผัดบรอกโคลี บรอกโคลีนะ นี่เครื่องปรุงลงไปเลยชูรสรสดีน้ำตาลใส่พริกด้วย ได้เลยครับ นี่ลูกค้าชอบเผ็ด ได้เลยผัดลงไป ใส่ลงไปเครื่องปรุง ต้มยำปลาหมึก ปลาหมึกอะไรกุ้ง แม่ครัวครัวหน้าดำ ใส่ลงไปนะครับน้ำเดือดแล้ว นี่ข้น ไปอะไรต่อฮะ
ผัดหมู
ครับผัดหมู เนี่ยต้มยำได้ที่ ใส่นมลงไปละนี่
ตี
เอาอะไรดีคะ
มาซื้อยาพารา
สักครู่จ้า ใจเย็น
อย่าบอกว่ามาไลฟ์สดนะเนี่ย
ไลฟ์สดด้วยกันไลฟ์อ่ะสั่งข้าวไหม ทำไมไม่กินอ่ะโก้นอร่อยนะ แหม
แล้ว
เออโอเค